แล้วนี้คืออยากกินมากทุกคนเป็นยำสองไข่นะเขามีทั้งไข่ปูแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวเลยไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใหญ่มากเธอดู
โอ้โหนึกว่าลูกแก้ว โคตรเป้งอ่ะ
อือหือ
นี่ครับสั่งยำไข่มันต้องได้ไข่แบบนี้ ไข่คือไข่จริงๆเป้งๆ
ไข่เน้นๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พัทยานะจะพามากินตามสั่งลับๆริมทะเลกันนะตอนนี้น่าจะไม่ลับแล้วเพราะคนเยอะมาก
นี่บรรยากาศสดๆนะครับที่พัทยาตอนนี้น้ำใสมากฮะใสจริงๆดูเห็นทะลุขาน้องแจ่มเลยนี่คือไม่ได้ออกเกาะนะคืออยู่ที่พัทยาหาดพัทยาเลย
อันนี้คือเดินลงมานิดเดียวนะน้ำใสแบบเห็นพื้นทรายตรงนู้นเลย
นี่ครับบรรยากาศพัทยาตอนนี้คือน่าเที่ยวสุดๆเนาะและอากาศเย็นๆด้วยเนาะหนาวๆนิดๆนึง
ใช่ไม่ร้อนไปด้วย
นี่ฮะร้านที่เราพามานะครับวันนี้ชื่อร้านบัวทองแอทบีชนะครับแต่จริงๆตรงแถวนี้เขาจะเปิดหลายร้านเลยนะตอนนี้คือเปิดใหญ่โตแล้วตอนนี้
ตอนนี้คือมีตลาดข้างหน้าเราด้วยนะทุกคนใครมานี่ไม่ต้องกลัวอดเลย
ใช่บรรยากาศก็คือนั่งรับลมทะเลชิลๆแบบนี้เลยอะฮะนั่งกินข้าวสามารถพาเด็กๆลงไปเล่นน้ำตรงนี้ได้ด้วยเมนูที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะนะทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นพวกซีฟู้ดแหละสดๆเขาจะอยู่ใกล้แหล่งประมงของชาวบ้านที่เขาขายอยู่ตรงนู้นอะซอยนาเกลือซอยสิบแปดใช่ไหม
ใช่นี่ทุกคนเมนูตามสั่งเขาก็มีนะจะราคาแบบหกสิบแปดสิบบาทเลยคือแล้วแต่เราสั่งมีให้เลือกเยอะมาก
นี่ครับพวกผัดกะเพราราดข้าวแบบนี้นะก็หกสิบบาทเนาะแต่เป็นกับข้าวก็มีนะเอาไปป้าจะกินอะไรคะ
ส้มตำ
กินส้มตำ
ส้มตำเฮ้ย กินได้เหรอ
กินส้มตำเหรอลูกอันไหนส้มตำอยู่
เอาอะไรลูก
อยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหน
ส้มตำอยู่ไหนนะคือจะบอกว่าถ้าใครพาเด็กๆมานะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยเพราะที่เนี่ยเขาเหมือนหาดส่วนตัวแบบไม่มีรถผ่านไม่มีอะไรเลยเด็กๆสามารถเล่นกันได้แบบสบายๆเลย
แล้วก็พวกของเล่นพวกห่วงยางอะไรที่นี่เขาก็มีขายเนาะ
ใช
ราคาชาวบ้านชาว่บ้านนั่นแหละนี่แล้วให้ดูเห็นไหมเด็กๆเล่นน้ำกันน้ำใสมากน้ำตรงนี้จะไม่ลึกมากนะจะค่อยๆสโลปไปนะฮะ
คือใสมาก
โอ้โหใสยังกับน้ำประปาเลยนี่ถ้าไม่ติดว่าเค็มนี่อาบได้เลยนะ <laughs> ใช่ไหม
อันนี้คือแบบ no filter เลยนะน้ำใสจริงๆ
ดูธรรมชาติดีแค่ไหนทุกคนเห็นนะปลามาว่ายน้ำเล่นกับคนเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นปลาไหม
ปลาเต็มเลยตัวเล็กๆนู่นน่ะเห็นปะ
เออเห็นป่ะชอบไหมลูกเฮ้ยกล้องปลาเปียก เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว แกล้งจริงจังแล้วอันเนี้ย ดีนะเอาเสื้อมาเปลี่ยน อีกเล่นนะกูหิวน้ำ
โอ้โหเรียบร้อย
นี่ชุดที่สองแล้วนะลูกหนูจะมีชุดที่สามไหมหนูว่า ตากแดดแป๊บเดียวคือดำเมี่ยมเลย
นี่ดูกะเพราทะเลเขาก่อนทุกคนคือกุ้งกับปลาหมึกมาแบบตัวใหญ่ๆเลย
โอ้โหกุ้งแบบอันนี้แกะเปลือกนะตัวใหญ่มากแล้วกะเพราที่นี่ผมชอบแบบนี้นะกะเพราที่ไม่ใส่ถั่วฝักยาวนู่นนี่อะไรแบบเนี้ย
ใช่มา
กะเพราต้องแบบนี้ครับไปฮะ หืมเป็นไง สะใจจี๊ดจ๊าด โอ้โหแน่นๆฮะ อือหือ เป็นไง
กุ้งสดมากเนื้อเด้งเลยอ่ะเธอ
เปป้ากินเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดของโปรดของนางนะครับอันนี้สั่งมาให้ ชอบไหมหนูชอบไหม
อร่อยไหม
เฮ้ย เยี่ยมไหมกู๊ด เอ้ยติดฟันแล้ว
แล้วอันนี้คืออยากกินมากทุกคนเป็นยำสองไข่นะเขามีทั้งไข่ปูแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวเลยไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใหญ่มากเธอดู
โอ้โหนึกว่าลูกแก้ว โคตรเป้งอ่ะ อือหือ
อือหือ
แล้วเขายำใส่มะม่วงมะม่วงเนาะ
ใช่ตามด้วยไข่ปู
นี่ครับอันนี้เป็นไข่ปูนะฮะ อือหือเป็นไงแม่จ๋า จิ๊ดจ๊าด
คือทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวสะใจอ่ะ
นี่ครับสั่งยำไข่มันต้องได้ไข่แบบนี้ <laughs> หูไข่คือไข่จริงๆเป้งๆ
ไข่เน้นๆ
อื้อหือ มันจะหนุ่มๆเปาะๆเนาะแล้วข้างในจะเหมือนเยลลี่นิดนึงอ่ะนี่แล้วมีไข่ปงไข่ปูนะฮะเดี๋ยวพี่ลองกินบ้างคือด้วยความที่เขาอยู่ใกล้แหล่งประมงไงเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูไหมเนาะเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนคือแบบมันสะใจมากกินไข่แบบเนี้ยเนาะ
ใช่ ปะปะอืม
อือหือ เครื่องเทศคือดีเลยอ่ะอร่อยดูไข่ปูเลย นี่ฮะเห็นไข่ปูไหม ไปฮะ อือหือ
นี่แล้วนี้คือทีเด็ดเลยเป็นกุ้งแช่น้ำปลาทุกคนเดี๋ยวให้ดู
โอ้โหดูความใหญ่ของกุ้งฮะ <laughs> และน้ำจิ้มพริกเกลือแบบนี้เนาะทีเด็ดเลย
ไป
โอ้โหตัวใหญ่มาก สองตัวจุกๆกันเธอ
เนี่ยเอาน้องไปอาบน้ำแบบนี้เลยทุกคน
นี่ครับเอาน้องไปอาบน้ำแบบนี้นะฮะจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มอุ้มน้ำจิ้ม <laughs> นะฮะโอ้โหตัวใหญ่จัด อือหือสะใจไปป้าไปเล่นน้ำทะเลอีกไหมคะลูกไปไหม
เปลี่ยนแล้ว
เล่นแล้ว
เปียกแล้วเอาป้อนแม่ป้อนแม่
อยากให้ชูชู
เอาแม่เผ็ด
อ๋อให้ถือให้ถือ
อ๋อให้ชนให้ชนชนกิ้งชนกิ้ง กิ้ง <laughs> วันหยุดสบายสบายเนาะมาเที่ยวที่นี่ก็คือจบแล้วราคาอาหารก็น่ารักด้วย
ใช่ เด็กๆก็เล่นน้ำได้ด้วย
ใช่แล้วไม่ไกลจากพัทยานะห้านาทีถึงแล้วเนาะอันไหนไปป้ารีวิวไก่ทอดสิ
กรอบๆไหม
ไก่ทอดเป็นไงลูก อืมยัมมี่ไหม
อร่อยจัง
เอาหมดเลย
โอ้หมดเลยโอ
หมดเลยโอ้โหกินห้มดเลยไหน <laughs> เหลืออยู่เพียบเลย
อ้าว
เอาอีกไหม
อ่ะอีก
เอาอีกโอเค
เอาอีกเออแสดงว่าอร่อยเธอแสดงว่าอร่อย
เอ
ชอบ
เฮ้ย
อ
โอ้ยอย่ารัดคอแม่แม่ใจไม่ออก
หนักหนัก กินข้าวแล้วมาเบิร์นต่อ นี่เดินเลยมานิดนึงนะเป็นทางเลาะชายหาดมาอย่างนี้นี่ข้างหน้าก็จะเป็นเรือประมงจอดอยู่แบบนี้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นของชาวบ้านเนาะที่เขามาขายเนาะ
ใช่
คือเขาออกไปหาเองแล้วก็มาขายเองเลยนี่บรรยากาศสดๆนะฮะนี่เขาหาจากที่ประมงนะเขาจะมานั่งแกะขายกันอยู่ตรงนี้เลยนะจะมีหลายร้านเลยเป็นพวกหมึกซาซิมิปลาซาซิมิอะไรแบบนี้เนาะปูม้ายักษ์ด้วย
ใช่หมึก
มีปูม้ายักษ์ด้วยเหรอพี่ <laughs> พี่ๆที่นี่ก็น่ารักนะจริงๆ
คือหมึกซาซิมิที่เนี่ยตัวใหญ่ๆแล้วราคาแบบเริ่มต้นห้าสิบบาทเอง
ใช่นี่ฮะให้ดูอันนี้เป็นหมึกหมึกกระดองเนาะพี่เนาะใช่ไหมฮะที่อยู่ หมึกกระดองครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยดูใหญ่กว่าแขนพี่เขาอีกเห็นไหมฮะ
ไปทุกคนถ้าใครอยากตามเรามาตามมาได้เลยนะตรงนี้เขาเรียกว่านาเกลือซอยสิบแปดนะตรงเข้ามาสุดซอยจะมีที่ฝากรถห้าสิบบาทตามกันมาได้ร้านที่เราไปกินข้าวเขาจะชื่อร้านบัวทองแอดบีชนะทุกคนเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะคลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบา
อ่ะบ๊ายบายเอ้ยรอจังหวะนี้อยู่
ย
กล้องเบลอร์เลย